ของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสี่นิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วกลายร่างกลายเป็น นก นกภาษาอังกฤษว่ายังไง Bird Bird มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูห้านิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วกลายร่างกลายเป็น อะไรคะ ช้าง Elephant อ่ะ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง Triumph พนมมือโอบไว้ งามงาม แล้วพูดว่า
สวัสดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่ะ Good morning, student.
Good morning.
Good morning, teacher. How are you today?
How are you today?
I am
I am good.
Good. I am good. I am very
I am very good.
อ่ะ Very good เก่งมาก I am happy. อ่ะ Happy อ่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ที่ตัวเองให้เรียบร้อย ไม่ต้องลุกไปลุกมานะคะ นั่งให้เรียบร้อย อึ๊บ เก็บขาค่ะ อ่ะ เก็บขา เก็บขา พี่จีจ้าเก็บขาลูก เก็บขา เอาละค่ะ ไทอันเก็บขาลูก โอ้
นั่งตรงนี้
ไม่ใช่ตรงนั้นแหละลูก เข้าเส้นเอามือกอดอก อึ๊บ เอาละค่ะ ถ้าเด็กๆอยากทำกิจกรรมไม่ต้องหมุนไปหมุนมา เราจะมาทำกิจกรรมร่วมกัน อ่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ที่หนีบผ้า
ฮะ
หนีบซักผ้า
ที่หนีบ ตัวหนีบ พูดสิ ตัวหนีบ เคยเห็นไหมคะ
เคยเห็น
เคยเห็น เอาไว้หนีบอะไรคะ
หนีบผ้า
หนีบผ้าเหรอ อ่ะ หนีบผ้าก็ได้ หนีบอะไรอีก
หนีบเชือก
หนีบเชือก อ่ะ หนีบอะไรอีกคะ หนีบอะไรอีก หนีบอะไรไดมอนด์ เอาไว้หนีบอะไรอีก อะไรได้อีก ผ้า เชือก และมีสามารถหนีบอะไรได้อีก
หนีบกางเกง
หนีบกางเกง เอาละค่ะ กลับไปนั่งที่ให้เรียบร้อยค่ะ อ่ะ อันนี้คือตัวหนีบ วันนี้เมื่อกี้เราระบำนิ้วมือไปแล้ว มือของเราเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง เอาไว้จับใช่ไหม อ่ะ แล้วมือของเด็กๆเนี่ยแข็งแรงไหม ไหน เอามือขึ้นมาสิ แข็งแรงไหม แข็งแรง จับดินสอถูกหรือยัง ระบายสีสวยหรือยัง โอเค ถ้าสวยแล้ว เราวันนี้มาดูความแข็งแรงของมือเด็กๆ กัน
น้องกันแข็งแรง
ครับ
แข็งแรง
อันนี้เขาเรียกว่าตัวหนีบ ไปนั่งที่ค่ะ อันนี้เรียกว่าตัวหนีบนะคะ นี่ หนีบแบบนี้ เอาไว้หนีบสิ่งของต่างๆ เอาไว้หนีบกระดาษ หนีบผ้า หรือว่าหนีบสิ่งที่เราต้องการ
มีกระดาษ
ข้างที่เด็กๆ ถนัด จับแบบนี้ หุบ หุบ ใช้ 3 นิ้วนะคะ ใช้ 3 นิ้ว นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง ทำแบบนี้ หุบ หุบ ทำได้ไหมคะ คุณครูเคยให้เด็กๆ ลองทำแล้ว ปราบปรามคะ ปราบปรามทำได้ไหมลูก ทำได้แล้ว ปราบปรามกลับไปนั่งที่ลูก นู่นที่ปราบปรามอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวจะแจกให้เด็กๆ ให้เด็กๆ คนละหนึ่งชิ้น เรามาฝึกจับ เอามือกระดกอึ๊บ ใครนั่งเรียบร้อยก่อน คุณครูจะแจกค่ะ
คนนี้ลองหนีบ ทำเหมือนที่ครูอรดาสอนสิ หนีบที่ ใช่ค่ะ หนีบ หนีบเข้า หนีบออก ไหนดูสิ คุณครูบอกว่าเอาหนีบมือได้ไหม ไม่ได้ หนูจะไปหนีบทำไม เดี๋ยวคุณครูจะเอาผ้าให้หนีบ ไหนน้องกันฝึกเหมือนที่ครูบอกสิ ทำเหมือนที่ครูอรดาบอกสิคะ บีบยังไงนะ อ้าออกหรือยัง บีบสิ โอเค ไหน
ดีๆ ค่ะ
เข้าเส้น เข้าเส้น ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย บีบที่ครูอรดาสอนให้ดูหน่อย บีบตัวหนีบค่ะ เก่งมาก เคอริน เออ ไม่ใช่ มู่หลานคะ
ใครยังไม่ได้คะ
ไหนลองหนีบให้ดูหน่อย หนีบให้ดูหน่อย โอเค
มา จับมือข้างที่ตัวเองถนัดลูก หนีบสิ โอ้ เยี่ยม พี่เมียมเยี่ยม ยังไม่หนีบลูก ลองฝึกก่อน ฝึก อึ๊บ
โอ้ พ่อหนูทำไปแล้วครับ
เยี่ยม อึ๊บ ทำได้ไหม โฟงจับข้างเดียว อึ๊บ โอ้ จับ โอ้ จับ โอเค ไหนทำสิ ทำพร้อมกัน one two three อึ๊บ นกกระจิบ หนีบกระจิบบินมา
เคอรินหนีบได้ไหมลูก
เคอรินทำได้ไหม
ทำได้แล้ว
นกกระจิบบินมา นกกระจิบบินมาแล้วนะ อึ๊บ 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 ทีนี้เด็กๆ ทำกันได้แล้วใช่ไหม ทำได้ทุกคนไหมคะ ไหนใครทำไม่ได้ยกมือ ทำได้แล้วค่ะลูก ใครทำได้แล้วยกมือ
เป่าเปาหนีบมั้ย โอเค
ทำได้แล้วนะคะ
เป่าเปาหนีบให้ครูดูสิ เออ หามา
ข้างต่อนะ ปึ๊บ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  ทำได้ไหมคะ ทำได้ อ่ะ ถ้าใครทำได้เอามือกดอก อึ๊บ คุณครูจะแจกกระดาษให้เด็กๆ ทำ
ไหนชูให้ดูหน่อย ไดมอนด์ ไหนหนูหนีบได้ชูให้ดูหน่อย อ่ะ เก่ง โบนี่หนีบได้ยัง เออ โบนี่เก่ง องศาเก่ง ไหน องศาชูให้ดูหน่อย โอ เก่ง ไหน ป๊าปั๊มหนีบได้ยังครับ หนีบ เก่ง อ่ะ ชูให้ครูดูหน่อย โอ้ เก่ง เคอร์ลินได้ยัง ได้แล้ว ฟงชูให้ดูหน่อยค่ะ ชูให้ดูหน่อย โอ้ เก่ง
บอกว่าไม่เป็น
ไหน เดี๋ยวนะ นี่ นี่ ชูให้ครูออมดูนี่ เข้าเส้น เข้าเส้นชูให้ดูหน่อย โอเค ไทอ้ำหนีบได้ยังลูก ไทอ้ำชูให้หน่อย โอเค น้องกันชูให้ดูหน่อย เก่ง อ้าว โรแนน Are you finished? ลีนี่ เออ อันนั้นลีนี่มีไหน อ๋อ
ทำได้ไหม โอ้โห เก่งจังเลย เอามา หนีบพร้อมกันสิ ไหนชูขึ้นมา ชูขึ้นมา ใครหนีบได้แล้ว
ไหนดู ดูของวิกเตอร์
โรแนน โรแนน
เจ้าขุนหนีบได้ยังลูก เจ้าขุน เจ้าขุนหนีบได้ยัง เจ้าขุนหนีบได้ยังลูก หนีบยัง หนีบสิ หนีบหน่อย หนีบให้ครูออมดูหน่อย
มา อ่ะ ใครหนีบได้แล้วชูขึ้นมาหน่อย เจ้าขุนคะ นี่คืออะไร ผ้า เราลองหนีบผ้าดูสิ นั่งลง เดี๋ยวคุณครูเอาแจกให้ค่ะ ทำได้ไหม ทำได้ไหมคะ ทำได้ เอามือกดลง
ลูกต้องคลี่ผ้าก่อน คลี่ผ้าก่อนแล้วหนูค่อย ได้แล้ว เก่ง ไดมอนด์เอาตัวหนีบออกจาก เอาออก เก่ง ไหนของไดมอนด์ได้ยัง ชูให้ครูดูหน่อยสิ หนีบได้ยัง ไม่ต้องหนีบ หนีบที่ผ้า ไม่ต้องหนีบกระดาษแล้ว โอเค เก่งมากเลยค่ะ ไหน หนีบได้ยัง ไหนขอดูหน่อยสิ
หนีบใหม่ หนีบใหม่ หนีบให้ครู เก่งจังเลย
น้องกันคลี่ผ้าออกก่อนลูก
กันคลี่ผ้าออกก่อนลูก แบบนี้ค่ะ กัน แบบนี้
ไทอ้ำหนีบสิลูก หนีบสิ
หนีบเลยค่ะ เอาตัวหนีบ
โอเค
หนีบเข้าไปลึกๆ สิ หนีบได้ไหม
เก่งมากค่ะ
เออ ลินนี่เอาเดี๋ยวของเราแล้วนะลินนี่ มาละ ทีนี้เฮ้ย หนู
อ่ะ เคอหลินหนีบหรือยัง อ๋อ เคอหลินหนีบแล้ว ไหนเอาฟงหนีบให้หน่อย ฟงคลี่ผ้าก่อนสิคะลูก ฟง
ฟงคลี่
ฟงคลี่ผ้าเหมือนเคอหลินก่อนลูก
เด็กๆ คลี่ผ้าออกอย่างนี้ แล้วก็หนีบค่ะ หนีบเลย
ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
ไหนน้องการ น้องการชูสิ
ขอดูหน่อย
โอเค
เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลย
เก่งค่ะ
โอ้ ผ้าใหญ่ละ
ทีนี้นะคะ คุณครูจะเดินไป คุณครูจะเดินไปให้หนีบทีละหนึ่งคน เอามือเกาะอก อึ๊บ เริ่มจากใครดี ไดมอนด์นะคะ ลูกหนีบเลยค่ะ โอ้ เก่งมาก เก่งมาก องศาหนีบเลยลูก ข้างไหน ข้างไหนดูดี Very good. ปราบปราม ปราบปรามคะ ปราบปรามหนีบเลยค่ะลูก ปราบปรามหันมาทางนี้ลูก ดูสิ หนีบสิ หนีบที่แย่ๆ ลูก นั่งให้เรียบร้อยค่ะ
No, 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 no ไดมอนด์ ไม่ลูก
นั่งที่ตัวเองให้เรียบร้อยเด็กๆ หมุน ลูกเลย เก่งมากค่ะ แล้วเราจะเก็บทำไมล่ะลูก อย่าเพิ่งเก็บสิคะ
คุณครูจะให้เอาหนีบนี่อยู่ครับ หวังดีนะ เก็บครัวละดา กัน
พังแล้วค่ะ
เออ พังแล้ว
พังแล้วครับลูก ค่ะ นั่นของคุณครูไอรดา ค่ะ ใช้กับผู้หญิงลูก
ค่ะ
เดี๋ยวครูใส่ให้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ
โอ้โห เก่งมากเลย